ว้าว ขาหมูอบจ้าทุกคน มาแซ่บๆ นำกันเด้อ อุ้ย ขาหมูอบพี่น้อง เสร็จแล้วจ้า ขาหมู ขาหมูอบ พี่น้อง มาเด้อ มาแซ่บๆ นำกันจ้า กินกับส้มตำนะจ๊ะ โอ้ย ฮ้อน อุ้ย ร้อนๆ เลย นี่ก็คือส้มตำของเรา มา มาจ้า มาแซ่บๆ นำกันเด้อพี่น้องเด้อ มา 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 โอ้ย น้ำลายไหล มาจ้า เสร็จแล้ว ตำเสร็จแล้วพี่น้อง อู้ ตำบักหุ่งเป็นตาแซ่บคัก โอ้ย นี่ก็จะเป็นขาหมู เสร็จแล้ว มาแซ่บๆ นำกันจ้า ไปเลย สวัสดีจ้า มื้อนี้มาพบมาพ้อกับแม่ไก่พาแซ่บอีกแล้วนะจ้า มื้อนี้ไก่พามากินส้มตำคือเก่าจ้ะพี่น้อง ส้มตำกินหยังก็บ่แล้ว ส้มตำพี่น้อง มา มา มาจ้ะ โอ้ ไก่ก็ <laughs> หิวข้าว อัน 6 โมงครึ่งแล้วพี่น้อง พากันไปเที่ยวช้อปปิ้งคือเก่าล่ะจ้ะ <laughs> ตำบักหุ่งแหมแซ่บขนาดเลยพี่น้องเอ้ย ซดน้ำจวดจวด กินข้าวเที่ยงตอน 6 โมงครึ่งพี่น้อง <coughs> ไก่เอาผักไปให้แม่พร้อม แล้วไก่ก็เข้าในเมืองพร้อม ตาอ่อนเราไปซื้อพัดลมแหมพี่น้อง เพีย ขาหมู ขาหมูอบ <laughs> บ่ ขาหมูเยอรมันอบ บ่แม่นขาหมูเยอรมันเด้อพี่น้อง ขาหมูนอร์เวย์ เพราะว่าอบอยู่นอร์เวย์เนาะพี่น้องเนาะ เบิ่งจ้ะ โอ้ย เป็นตาแซ่บคัก มา มาจ้ะ อบสองขาเลย อันแม่เพิ่นซื้อมาฝาก ยายหอมซื้อมาฝากพี่น้อง ซื้อมา 10 ขา เอาแล้วก็เลยแบ่งกันมา ก็คนละห้าขา เพิ่นไปเที่ยว เพิ่นก็เลยซื้อมาฝาก <coughs> ซดน้ำจวดๆ อีกก่อน โอ้ย เพีย บัดนี้ไก่เอามาอุ่นใส่ไอ้นี่แหมพี่น้องหม้ออบไร้น้ำมัน เนี่ย ขาหมูไอ้เขาอบมาสำเร็จแล้วจ้ะ แล้วบัดนี้ ไอ้ ถ้าซื้อมาหลายๆเนี่ยเอามาใส่ช่องฟรีซไว้เด้อจ้ะพี่น้องใส่ช่องฟรีซไว้แล้วก็ ยามนั้นเอามาอบ อบใส่หม้ออบไร้น้ำมัน แซ่บคือเก่า ก็อาจสิบ่กรอบแบบคือจั่งเราอบใหม่ๆเนาะพี่น้องเนาะแต่ก็คือว่าล่ะมันไกล <laughs> พู้นน่ะพี่น้องขาหมูแหม ไก่ก็ฟาดหนังก่อนล่ะพี่น้องเอ้ย ได้อยู่ หม้อ อบ อันเลาน้อยเนาะเลาก็เลย ถืกหม้องตะแกรงเลาก็เลยดำ <laughs> ป๊าดพู้นน่ะพี่น้องเอ้ย แซ่บ ใจคือร้อนแท้บัดนี้ เอาผักไปให้แม่แม่เพิ่นบอกให้เอาคะน้ากับกวางตุ้งไปให้จ้ะก็เลย <coughs> ไปเอาขาหมูพร้อมแล้วก็ไปในเมืองพร้อม โอ๊ยจักโบกก่อนพี่น้องเอ้ยแก้เมื่อย <laughs> ไปหมดมื้อตั้งแต่เที่ยง เนี่ยกลับมา6 โมงฟ้าวมาตำบักหุ่งพี่น้อง อบขาหมูไว้แล้วก็ตำบักหุ่ง ผัก จากสวน มีขนมเส้นนำเด้อจ้ะ ไก่ตั้งหลักก่อนพี่น้อง กินไปนำจัดไปนำกินแล้วก็จัดจานแล้วพอดี <laughs> บ่ต้องอิหยังมากมายดอก เอามาหาขาไก่มาไว้ท่าให้ลูกชายพร้อมลูกชายมาวันจันทร์ทุกวันจันทร์ยามมื้อเช้า ผัก ที่เป็นหัวล่ะพี่น้องไก่ แกะออกล้าง เทื่อละใบละใบเลยเด้อจ้ะ เนี่ย มันเราปลูกเองก็ช่างเนาะพี่น้องเนาะ แซ่บขนาด มันบ่กรอบแบบคือจั่งเราอบใหม่ๆดอกจ้าแต่ว่าแซ่บ แล้วก็มาอบมาอุ่นนั่นล่ะมาอบใส่หม้ออบไร้น้ำมัน เบิ่งหนังหมูพี่น้อง กับตำบักหุ่ง ตำบักหุ่งเผ็ดๆ คักขนาด มักขนาดได้แก่ไขมันเนี่ย <laughs> มื้อนี้บ่เน้นผัก <laughs> ป๊าดตำบักหุ่งแหม แซ่บ ซดน้ำก่อน ขนมเส้นพี่น้อง เดี๋ยว กินหยังก็บ่แล้วจั่งซี้ <laughs> เนื้อมัน ฮ้อนๆ อยู่เด้นี่จ้ะ แซ่บ ถ้าขาหมูนี่ต้องกินกับน้ำจิ้มซีฟู้ดกับตำบักหุ่งเข้ากันพี่น้อง เพราะว่าเขาสิได้บ่เลี่ยน กินเผ็ดๆ เนาะ แซ่บ ยายเพิ่นซื้อมา 10 ขา ไก่อบสองขา จ่งไว้สามขา <laughs> ไว้ถ้าให้ลูก น้องพอลิน่าก็มักนั่นนี่จ้ะ นี่ขานี่ ฮ้อนๆ อยู่ เพราะว่าขานี่ไก่กิน เพราะว่าไก่อบก่อนพี่น้อง แต่มันอยากเย็นแน่แล้ว อันนั้นฮ้อนๆ อยู่ แต่ว่าเขาบ่กินหนังเด้ ตอดก็บ่กินหนัง น้องพอลิน่าก็บ่กินหนัง แต่ละมักกินหนัง <laughs> เขาบ่ฮู้หม่องแซ่บเนาะ บ่คัก เอาอีกจักโบกก่อนพี่น้อง แต่ว่าลาวไปซื้อพัดลม แล้วก็ไปซื้อแบบเครื่องดูดฝุ่น อันแบบชาร์จแบตนะ มาให้ไก่พร้อมนะ ลาวว่า พากันไป <laughs> ช้อปปิ้ง เดี๋ยวนี้ช้อปปิ้งดุ เอ้า ช้อปปิ้งดุพี่น้อง ไปทุกมื้อ ว่าแต่เสร็จภารกิจช่วงเช้าแล้วกับเพื่อนก็ไป เที่ยงออกบ้านแล้วไก่ กินน้ำชา <coughs> ก็กลับเข้าบ้านก็ค่ำ <laughs> ลูกปิดเทอมเนาะพี่น้อง ก็พากันไปเล่นไปเที่ยวมาแล้วแปดๆ ไป ไปหากินข้าวนอกบ้าน บัดนี้ลูกกับสามีเขาบัดไปกินน่ะ ข้าวนอกบ้าน บัดเขาบัดแล้วเด้ กลับมาบ้านเขาก็แล้วเลยน่ะ <laughs> เมืองไกลกลับมาบ้าน <laughs> ดีบ่ดีนี่อบเขาบ่กินซ้ำเด้ บ่กินก็สิเอาใส่ตู้เย็นไว้อุ่นมื้ออื่นพี่น้อง แซ่บคือเก่า แนวอยู่นี่บ่คือเมืองไทยเนาะ <laughs> เนื้อ มักกินที่มันแบบเอ็นๆ หม่องเอ็นๆ หม่องกรุบๆ กริบๆ มันแหมพี่น้อง เนื้อมันก็บ่เท่าใดเด้ แกะยาก บัดใกล้สิแกะทีหลังมัน สิหั่นมากิน เป็นกับแกล้ม <laughs> พัดลมน่ะก็มีอยู่พี่น้องประจำห้องผู้ละห้องนั่นล่ะ แต่ว่าลาวไปซื้อมาไว้ห้องรับแขก ถ้าร้อนคักๆ อยู่บ่ได้ แต่ว่าเปิดแอร์ เพราะว่าห้องรับแขกใกล้ติดฮีตนิ่งเนาะพี่น้อง ติดไอ้ คล้ายๆ ว่าไอ้เครื่องทำความร้อน แต่ว่าเป็นได้ทั้งแอร์ แล้วก็เป็นได้ทั้งไอ้ความร้อนแหมพี่น้อง ยามหน้าร้อนเราก็เปิดแอร์ ยามหน้าหนาวเราก็เปิดความร้อน เป็นคือแอร์เนี่ย เพิ่นซื้อมาไว้ห้องรับแขก แล้วก็เอามาไว้ห้องออฟฟิศเพิ่นทำงาน ร้อน ร้อนปีนี้ร้อนเร็วๆ ปกติเดือนนี้บ่ทันได้ร้อนปานใดเด้จ้ะ ปีนี้ร้อนไว เห็นบ่ผักไก่ได้กินไว ปกติ <laughs> ห่าลางเทื่อปลูกสองรอบพู้นเด้จั่งได้กิน ปลูกรอบแรก แม่คะนิ้งลงมา ตายหมด ปลูกรอบสองจึงได้กิน ปีนี้ร้อน ร้อน ร้อนไว แต่ว่าแฮ่งลม ลมแล้วก็ไอ้ฟ้านั่นแหมพี่น้อง เทิงฟ้า อุ้ย มื้อนั้นฟ้าเป็นตาย้าน ตาย้านยามมื้อคืนพี่น้อง เขาเตือนมาเนาะว่าช่วงระยะ 5 ทุ่ม สิมีฟ้ามีอิหยังจ้ะ บ้านเราเอิ้นหยังเกาะ ฟ้าฮ้องฟ้าผ่าอิหยังหั้นนะ โอ้ย ฮ้องบึ้มบั้มบึ้มบั้ม เป็นตาย้าน ลมก็แฮง เขาสิเตือน พายุเข้า อินเทอร์เน็ตก็ดับ <laughs> ไคแน่อยู่ดับบ่โดนพี่น้อง คอมพิวเตอร์ก็ดับปุ๊บพับปุ๊บพับ <laughs> คอมพิวเตอร์หกจอ แต่บ่ได้ดับไว้เนาะพี่น้อง พอแต่ฟ้าลง บึ้ม อินเทอร์เน็ตไปเลย แต่ว่าอยู่นี่เขามีเครื่องตัดไฟเนาะ ถ้าเสียงฟ้าบึ้มจ้ะ ไฟดังตับโลด ตัดปั๊บโลด ระบบเขาดีอยู่ เพราะว่าหยัง อยู่นี่ พวกเขาเอิ้นอิหยังเกาะ ช่างไฟแหม เขาสิคล้ายๆ ว่าเขาสิมาเช็คกล่องไฟเฮา อันบ้านเฮาเอิ้นเซฟตี้คาร์ดเด้พี่น้อง ทุกปีเด้ ถ้าหมดอายุนี่คือต้องเปลี่ยน ถ้าบ่เปลี่ยนนี่ เฮาทำประกันบ้านไว้ เกิดว่าเป็นหยังมา ไฟฟ้าลัดวงจงวงจรนี่ ประกันนี่ เขาสิบ่นั่นเลยเด้พี่น้อง เขาสิบ่รับผิดชอบเลยเด้ ห้ามให้หมดอายุ ถ้าหมดอายุต้องเปลี่ยน แม้กระทั่งอะลาร์มเนี่ย อะลาร์มเวลาไฟฟ้าหรือไฟไหม้ หรือว่าเฮาลืมหม้อ ลืมหยังตั้งไว้จั่งซี้ ถ้าเป็นคงเป็นควันจั่งซี้เนาะ มันไปถืกมันก็ฮ้อง วู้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  <laughs> ลั่นบ้านเลยเด้พี่น้อง มันนอนดึกๆ อยู่จั่งซี้ ก็ต้องได้ตื่น เพราะว่าอยู่นี่บ้านทุกหลังต้องทำประกัน ปีนี้ใกล้ก็ได้เปลี่ยนบ้านหลังนั้นที่ให้คนเช่าน่ะ เราต้องเปลี่ยนหม้อ ห้ามให้หมดอายุเด็ดขาด เพราะว่าบ้านเราทำประกันอยู่ต่างประเทศ กระดูก เพราะว่าเฮาทำประกัน มีปัญหามานิดๆหน่อยๆก็ซ่างพี่น้อง ประกันเขารับผิดชอบหมด น้อยเดียวก็ซ่าง แต่เฮาแจ้งไปประกันเขารับผิดชอบหมด แต่ว่าเฮาห้ามให้หมดอายุ เขาสิมาเช็ค เขาสิมีใบมาห้อยต๊อกๆอยู่หน้าประตูเฮาโลดว่ามื้อใดเขาสิมาจั่งซี้นะ ให้เฮา ถ้าแม่นเฮาบ่อยู่หรือเฮาไปเฮ็ดงานจั่งซี้ เฮาก็เปิดประตูไว้ บ่ต้องล็อกประตู เขาเข้ามาตรวจ มาเช็คเสร็จแล้วเขาก็หนี เขาก็แจ้งเฮาว่า เออ โอเคจั่งซี้นะ แต่ว่าถ้าหมดอายุ เขาก็สิบอกเฮาว่าหมดอายุแล้วเด้อ ต้องเปลี่ยนจั่งซี้นะ เขาก็เปลี่ยนให้ แล้วเขาก็ <laughs> ส่งบิลมาเก็บเงินนำเฮา เฮ็ดหยัง เรื่องน้ำเรื่องไฟนี่คือกันเด้ ต้องผ่าน เอ้า แมงวัน อย่ามากินกับตำบักหุ่งนั่นนะ ทุกอย่างต้องมีใบ เฮ็ดน้ำเฮ็ดหยังคือกัน ถ้าบ่ซั้นประกันบ่จ่าย ประกันบ้านอยู่นี่ นางตาออดลาวเฮ็ดเนาะ ก็วงเงิน 5 ล้านต่อหลังซี้นะพี่น้อง หลังนี้กับหลังนั้น แล้วก็หลังน้อยน่ะก็เฮ็ดเด้ หลังน้อย <laughs> หลังน้อยๆ ต้องเฮ็ด เพราะว่าช่างไฟเขามาเฮ็ด มาต่อไฟต่อหยังนี่ เขาสิมีใบรับประกันให้เฮาเสร็จสรรพเรียบร้อย พร้อมอันบ้านน้อยคอยรักอะ <laughs> เดี๋ยวเดือนสิงหาก็มีคนมาอยู่พี่น้อง โอ้ย บัดนี้ไก่ก็สิพอแล้ว ไก่เว้าโดนแล้วพี่น้อง นี่ไก่ก็สิกินต่อจ้ะ คลิปนี้ไก่ก็ขอฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้แหน่เด้อพี่น้อง <laughs> ไก่เว้าลืมคาว บ๊ายบายจ้า บ๊ายบายจ้า ขอบคุณหลายๆ ค่ะ จั่งซี้แหละ ถ้าได้กินน้ำชาน่ะ โอ้ย